ตุเทวะ
เอาเลยครับ อันนี้ก็ต่อกันไปเลยเนาะ
วรัง อะระหันตานัญจะ เตเตนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส
ศาสนาทางพุทธพิธีกำลังเริ่มดำเนินการอยู่นะครับ
โนวิชชาจารณะสัมปันโน โส เสโต เทวะมนุสเส
ลองเข้าไปเยี่ยมนะครับ ไปฟังเสียง
สันนันโต ขันติโย ตปะติจายิ ตปะติปะมะโน อัตถะสัพพะมะโหรัตถัง พุทโธ ทัพพะเตเตสะสะ อานุภายา ปะระมาลาภา สันตุติ ปะระมาธะนัง วิสสะสะ ปะระมาญาติ นิพพานัง ปะระมัง สุขัง
นะครับ ทดสอบ สอง สาม ช่วยกันยกสำรับเลยครับ ยกมาเลยช่วยกันนะครับ ในวันที่ตั้งหลวงตาพระสงฆ์ด้วยนะครับผม ครับ ครับ ขอเรียนเชิญครับ แม่สมทองด้วยครับ แม่ดีนะครับ สมทองแม่ดี บทปานเดอร์ ช่วยถวายสำรับด้วยนะครับผม ที่เจ้าเป็นเจ้าของสำรับนะครับ เอาเรียนเชิญครับ แม่สมทอง แม่หลวงดีนะครับ เรียนเชิญเด้อ
แบบมันเก็บผมเลยนะ